นี่มันเป็นกองไฟกองฟาง
กองฟางด้วย ตัวละเท่าไหร่กี่แสน ดูจุดอะ ไม่รู้ควายครับ เขาบอกดีไม่ได้ควายเพื่อน ก็ได้ เรารู้มือพวกเราทำงานอยู่แล้วไง เทศบาลเนี่ยน้ำห้าเที่ยวที่ไทยแลนด์แล้วก็ต้องอีกสองเที่ยวคือเนี่ยแค่แล้วเราจะอยู่แล้วเรามุมเนี่ยแหละครับ นะครับก็คือตอนเนี้ยอย่างเงี้ยโอเคมันไม่ไปไหนแล้วเพราะที่รอบเนี้ยคือตรงนู้นเป็นน้ำใช่ไหมครับแล้วตรงเนี้ยคือมันไม่ไปแล้วเพราะตอนแรกก็ผม
เขาไม่เสียหายอะไรก็ออกได้นะ แต่ฟางกับไฟ เออ <laughs> ใช่ไหม โอ้ย
พี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่
เมื่อคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมไม่มีอารมณ์ที่จะคุยเลยพี่ผมตรงว่ามันเซ็ง <laughs>
อืม มันมันจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นนะครับพี่ที่เขาเขาอาชีพเดียวกับเราอะครับ
ครับมันก็อย่ามัน ใช่มันก็เกิดเกิดมากันหลายคอกหลายที่แล้วหลายหลายนั่นแล้วแต่ผมผม
อือฮึ
ประมาทเองแหละผมไม่ได้ เมื่อคืนมันจุดไฟไล่ยุงก็เมื่อคืนลมมันแรงแล้วก็ยุงมันมีนิดหน่อยผมก็เลยเอาจุดไฟไล่ให้เขาหน่อยตอนหัวค่ำแล้วก็ไม่ได้
ครับ
ดับ
ครับ
มันนะ ก็คิดว่า ไฟมันคงดับไปแล้ววันนี้ไปทำงานกลับมามีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้
อันนี้เราใช้อะไรเป็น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 เชื้อไฟในการจุด
อ๋อก็กองฟางนั่นแหละฟางมันมีเศษเศษฟางก็จุดไฟไล่ ยุงให้มันหน่อยนึง
ครับ
พอดีตรงนั้นมันมีพวกขี้แห้งอะไรแห้งมันก็เลยลามมาเรื่อยๆคงปะทุลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงกองฟางครับ
อืม
อืม
คือไฟมันก็ไม่ได้กองใหญ่ถูกไหมครับ ที่ ที่เราจุดไว้อะ
กองหน่อยเดียว กองเล็ก ๆ เพราะว่าผมก็แค่ว่าไล่มันตอนหัวค่ำเฉย
ครับ ครับ เป็นเศษฟาง
ๆ ครับ
แต่ของพี่เห็นบอกมีกล้องวงจรปิดติดไว้ด้วยใช่ไหมครับ?
ๆมีกล้อง ใช่ แต่ผม มัน ไอ้กล้องมัน ท ทำงานไม่เสถียร เดี๋ยวแจ้งเตือน เดี๋ยวแจ้งเตือน ผมก็เลยปิดเลย ปิดไอ้ระบบแจ้งเตือน ไอ้ควันออกไป
อืม
พอเย็นก็เลยเปิดกล้องดู เอ๊ะ เปิดกล้องก็ offline ปิดตลอด ปิดตลอด พอดีมีคนแถวนี้เขาขับรถผ่านมา เขามีเบอร์โทร ผมก็เลยโทรไปบอกเลยว่าไฟไหม้
ครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับพี่?
<chuckles> ไฟไหม้บ้าน
ครับ
มันก็ทั้งเป็นห่วงควายอะครับ
ครับ
เป็นห่วงควายอย่างเดียวเลยว่ามัน ควาย มันจะยังไง มันจะยังไง ไอ้เรื่อง ก โรงเรือนพวกนี้มันสร้างใหม่ได้ครับ
ครับ เฉพาะควาย ห้าแสนสอง ที่ซื้อมาใช่ไหมตอนนั้นกี่ปีแล้วที่ซื้อ?
ใช่ครับแม่ ซื้อมาปีกว่า ๆ แล้วครับ
ปีกว่า
ครับ นี่เพิ่งผสมติดไปตะวันฉายทั้งคู่เลย
ๆ โอ้โฮ
ครับ ก็ ห้า เดือนแล้ว ตัวนั้นก็ ห้า เดือนแล้ว
ท้องอะใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นตัว
ท้องทั้งคู่เลย
ท้องทั้งคู่ครับ
โอ้โฮ โรงฟางอีก
โรงฟาง โรงเรือนนี่ก็ประมาณ สองแสน กว่าบาทสร้างมาครับ
ครับ ฟางกี่ก้อนอะครับพี่?
อัดไปประมาณ สามร้อย ก้อนมั้งครับ
อือฮึ <clears throat> มันก็เป็นเชื้ออย่างดีเลยใช่ไหมครับ?
ครับ
พี่ฝากเตือนอะไรถึง ถึง ถึงกับพี่น้องประชาชนทั่วไป แล้วก็
คือในใน
ก็คน
ในกลุ่มคนเลี้ยงควายด้วยกันก็รู้ ๆ เตือน ๆ กันอยู่แล้วว่า เออ ระวังเรื่องไฟ แต่ตอนเนี้ยผม ผมประมาทเอง ผมผมก็จุดกองหน่อยเดียว
ครับ
ผมก็คิดว่ามันดับไปแล้ว เผอิญว่าขี้ควายที่แห้ง ๆ เนี่ยมัน มัน มันไม่ใช่ดับง่ายๆ
ครับ
มันก็ค่อยปะทุไปเรื่อย ๆ ของมันน่ะครับ
มันจะคุอยู่ตลอดอะใช่ไหมครับ?
ใช่มันจะคุตลอด
เออ
ผมก็กันรอบ ๆ ไปแล้วนะ ผมก็คิดว่ามัน
ครับ